ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะจ๊ะ มือนี้เข้าไปออกงานเทียแรกนะครับผมหลังจากที่โควิดนะครับผมรุนแรงมาอีกรอบนึงบาทที่นี่เขาก็สิเริ่มออกงานแล้วพี่น้องวันนี้เป็นงานเจ้าภาพนะครับผม เช่นเดิมเหมือนเคยที่เราไปออกประจำนะวันนี้เราไปในรูปแบบวงกลางเด้อพี่น้องกะไปแสดงพี่น้องออกบ้านเมื่อนี่นาริตะอยู่บ้านกับคุณป้าคุณยายคุณลุงคุณตานะจ๊ะ กาสิเดินทางไปแสดงเมื่อนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มพ่อ อ่ามือนี้แสดงเสร็จแล้วมือแรกกับสินอนบ้านยายนวล เดี๋ยวมืออื่นก็จะเจอคอนเทนต์ไปถ่ายคลิปบ้านยายนวลไปแกล้งยายนวลอีกพี่น้องเอ๋ยแล้วก็สิให้เนาะเห็นข่อยก็ไปพา <laughs> ให้ไปถ่าคืออ่าหลังจากเสร็จงานวันนี้เราไปนอนบ้านยายนวลอำเภอไชยวานพี่น้อง แล้วพรุ่งนี้เราก็มีงานที่หนองหาน หนองหาน อุ้ยหนองหานไก่ข้ามถนนเนาะ
เออ
เข้าไปข้ามถนนบางอื่น
เออพ่อลูกออกกระเสา
มันต้องจองก่อนไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าก็เขาเขามีจำกัดคนเข้าอยู่นะ
อ่าจำกัด
อะไรเนี่ยสองคนนี้อะไร
อย่าฝ่าบอกเด้อเลิกตีสอง
อะไร สวัสดีครับ
ก็สิฮอดบ้านยายนวลจนสิได้นอนตีห้าหกโมงเช้าจ้างก็บ่ตื่น
อะไรผู้ใหญ่บ้านขาบอสขา
บ่ายสองที่เดิมเวลาเดิม
ก็อันนี้จะไว้วางของอีกตรงนี้ก็เลยไม่ได้นั่งก็เลยนั่งตรงนี้
อาคณะการฮอดจังซี่บ้านมึงอย่าจื้อ
หนู ชุดนึกว่าเพียงคุณลำไย
ถ้าจะไปงานแต่งเนาะเขาก็ต้อง
เอาอันนี้งานแต่งเหรอ พ่อไม่รู้ว่านี่ว่าเป็นงานแต่ง
ก็ดูสิสวยไหมล่ะ
แต่ว่าขาดอย่างหนึ่งนะขาดสร้อย
ไม่อยากใส่
หรอ โอ้ยไปซื้อไอ้ใส่
มันแต่วันนี้ใส่แหวน
ไปซื้อไอ้ใส่กับบอซื้อดอกกัน
เอาเอาแหวนมาใส่มานี่เป็นเป็นบทลึงมือจะได้
ว่าจะไปจอดร้านทองกับบอซื้อดอกว่าคนมาอยากใส่
โอ้ยบอบอ ต้องซื้อ
เอาคือดีแท้
บ่ใส่ เอาเพชรมาโหลด
โอ้ยขายบ่ได้น่ะนะ
เอาไม่ได้ว่าจะขายไง
บอกย่างมันได้ขายมันก็ได้ขายอยู่
บอบอขาย
บ่ได้ขายเพราะว่าอันเดี๋ยวเราได้ขายเพราะออกกำไรไง โอ้ยมีอันนี้นะมีไม่มีไหปลาร้าพร้อมเป็นผู้หญิงที่สวย
ก็ใช่ไง
เขาบอกผู้หญิงที่มีไหปลาร้าคือผู้หญิงที่สวยแล้วก็แบบหุ่นได้
ก็ใช่ไง
เออ
ไม่งั้นเธอจะมารักฉันเหรอเพราะฉันสวยไง
นั่นแล้วต้อง แฟนคลับกับกลุ่มเบิ้งไหปลาร้าของในบัดนี้กูไม่ไหปลาร้าบ่ <laughs> สิแบบ
นี่นี่
ผู้ลองคนตันมาสั่นสิว่าอยากมีไหปลาร้าอีหยัง
นี่อยู่อยู่หลัง นี่อยู่อยู่สั้นเรา ไอ้ปลา
ไม่คือถ้ามีไหปลาร้าแสดงว่าหุ่นน่ะได้แต่ว่าเออแบบร่างกายไม่อวบอั่นจนเกินไป เออมานั่งงามเขาแบบไหปลาร้าลึกๆนั่นเอาน้ำเทใส่แบบเครื่องคู่หุ่น
หล่อนมีใบยะหล่อนมัน
โอ้ยฉันกับมีคือกัน
ถึงว่าบักเตยนะมามา
เป็นยัง
สักลายเต็มแขนเต็มตัว
โอ้ยคืออะไรแม่คือพีเซสมุทรแม่ฉันมา
เออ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 
คือบอกคือภาพออกคือบอก
เออ
ใหญ่ๆหลันมีผมยาวๆอันแหม่
บอมันออกมาก่อนถ้าฉันหยิบแง่งอยู่ว่าผู้ใด
แต่แต่นางก็มั่นหน้านะเพราะว่าฉันบอกว่าให้เฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดไง คือแต่ละคนนี่ฉันบอกว่าหัวหน้าว่าเฮ็ดนั่น
โอ้ยอย่าบอกต่อยบ่นี่
เฮ็ดหยังกับมันก็เฮ็ดจังซี่นะพี่น้อง คือแบบว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
จอดซ่อนบ่นี่จอดเมซ่อนอยู่บ่นี่
ยัน ยันบ่ได้ค่าตัว
สาขาไหนเสียบอยู่บ่
บอ
แซ่บ
จะบอกหัว
โอเคพี่น้อง
ใครประทับใจกับคำถามบ้างคะ ผู้ใหญ่บ้านวิกมีการกัด
ลิงบักโก้ประสัน ให้ดูที่ พิธีกรครับเกียรติค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านวิกได้คำถาม
คำถามอย่างลิงบอกโก้พนะมาถือฉันข้างวันเนียว
ถ้าเกิด
เขาให้มาฉันคือลิงอยู่เอากูว่าเขาลอกคำถามนี่ล็อกบนเนาะนี่ว่า
บ่ได้หรอกมันเลี่ยงมันเลี่ยงไปเลย
ลิงบอกโก้ อีอย่างจังว่าลิงบอกโก้มือบังกล้อง
เลี่ยงไปเลยฉันเลี่ยงไป ฉันเลี่ยงไปเลย
เออ
มันมันมันเลี่ยงบ่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้หลอกคำถามบ่ได้หลอกมันเลี่ยงไป
อืม
มาถือฉันมาค้าเลยลิงบอกโก้พนะเอา
เลย
แพ้วมันยืนเบิงอยู่ฉันบ่ได้ฉันบ่ได้ล็อกใช่ไหมถ้าเกิดชาติหน้า
ฉันมาแล้วท่านน่ะท่านน่ะสิตอบแบบนี้ไหมแต่ฉันนึกว่าเธอ
ไม่ใช่ปอนะบอกฉันตอบฉันก็ได้ตอบไปสั้น
ไม่ไม่ฉันฉันนึกว่าเธอนั่นอันสิตอบแบบว่าอัน ลิงบอกว่าคุณรู้สึกยังไงใช่นะ
เออ
ฉันนึกว่าเธอจะตอบว่าอันบุคลิกคือลิกก็ก็คือก็ก็ก็คือดิฉันนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็คือแบบว่าก็ก็บุคลิกแบบนี้แหละเฮ็ดให้
ไม่ใช่ เอาจริงๆถ้าเราตอบถ้าถ้าเราตอบดีอ่ะเราก็เราได้อยู่นะเรา
หาเงินหาทองกันแบบนี้นะ
อืม
ต้องตอบแบบ งงๆมันจะได้ตกรอบ
สูเนี่ยจะมาบอกฉันว่าให้ฉันตกหลอดตอนฉันปวดขานี่ฉันปวดขานี่
เออ แล้วฉันตกรอบแล้วฉันปวดขาสิ
เออ
อะไร
เออ ปวดขี้ความ
ถ้าเกิดชาติหน้า คุณต้องเกิดเป็นลิงบักโก้
ว่าเงียบเงียบมา
คุณสมบัติของลิงบักโก้ที่ดีต้องเป็นเช่นไร
อาจัว
และต้องทำตัวเช่นไรถึงจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อมาซั่น
อเมซอน ได้ทั้งมากันคือเดียวอยู่
อันฉันนึกว่าน่าจะตอบไปว่านี่แหละบุคลิกที่อ่าเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือแบบว่าบุคลิกก็ลิงนี่แหละก็เลยเด็กเป็นพรีเซนเตอร์อันนั้นอันนี้จริงๆนะฉันนึกว่าจะตอบเป็นสี่เดี๋ยวที่แรกน่ะ
แต่กูตั้งคำถามกูก็นั่งหัว
พี่น้องขอขึ้นหน้าตาดีพี่น้องเลย
ฉันก็ว่าคำถามมันก็เหมาะกับนางอยู่ในคำถามนี่
กูนั่งหัว
กันนาลิงบอกโก้เอียง
เออ
เราก็ไม่ได้จับฉลาก
เออเขาบอกแต่คำสลัดคำถามเนาะ
อืม
บอกซื่อๆจกตา
จกตายดิจับจูดโลด
แต่ว่าคำถามก็คำถามแปลกๆก็เหมือนคนถามอะเนาะก็เหมือนคนตั้งอะเนาะแปลกๆเหมือนหน้าตาคนตั้งอะเนาะ
ฉันนั่งหัวอยู่คนเดียวไม่ใช่ปอมันเป็นอย่างอีเขียดแล้วสัน
งงมาก เออ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกันเรื่อยนะจ้าไปถึงงานจะมากัน